สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่กุ้งจะมาแชร์นะคะ แล้วก็มีสิ่งดีๆ แนะนำนะคะบังเอิญพี่กุ้งนะคะ ได้พระสมเด็จมาค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ องค์ที่สวยที่สุดและก็เป็นของแท้นะคะ สิ่งนี้หายากนะคะ พี่กุ้งได้มานะคะก็คือมีพระอาจารย์นะคะที่เรารักและเคารพศรัทธานะคะ ท่านมาจากบ้านฝางค่ะ แล้วท่านก็มาบอกบุญนะคะ แล้วพี่กุ้งก็เลยได้ทำบุญนะคะ แล้วก็มีโอกาสนะคะ ท่านก็เลยถวายพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ที่สวยที่สุดและรุ่นแรกในประเทศไทยนะคะ นี่แหละค่ะ เห็นชัดเจนไหมคะ แฟนคลับที่น่ารักส่วนมากก็จะมีผู้ที่หลงไหลพระเครื่องนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ใครที่มีครอบครองคนคนนั้นก็จะเป็นคนมีบุญมีบารมี ที่สะสมบุญมาแต่อดีตชาติเก่านะคะ แล้วก็เซียนพระนะคะ ถ้าใครได้เห็นคนคนนั้นก็จะชื่นชอบที่ใครได้มีและก็ครอบครองนะคะ ก็จะป้องกันนะคะ ท่านจะมีฤทธิ์มีเดชนะคะ เป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ หายากนะคะ วัดสมเด็จวัดระฆังนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยหายากมากนะคะ เป็นพระคนที่ เลื่อมใสมาก ถ้าใครอยากจะได้และก็อยากได้จับจองนะคะ ก็เป็นวัตถุมงคลอย่างหนึ่งนะคะ ก็ ใครได้ครอบครองคนนั้นก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นคนที่ คนมีตังหน่อยนะคะ แฟนคลับหรือเป็นมหาเศรษฐีที่ใครอยากได้นะคะ เพื่อจะบูชานะคะ บางทีเรื่องราคาเนี่ย บางคนก็บอกราคาแพงมากนะคะสำหรับพี่กุ้งคนคนนี้ ไม่มีคำมูลค่าใดๆนะคะ แฟนคลับ เพราะว่าพี่กุ้งเนี่ยได้มานะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ พี่กุ้งก็ถือว่าเป็นคนที่มีบุญคนหนึ่งนะคะ แล้วเราไม่เอ่ยเรื่องราคาแล้วกันนะคะ แฟนคลับนะ นี่แหละค่ะ นี่เขาเรียกว่าพระสมเด็จพี่กุ้งแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ แฟนคลับนี่ไง พี่กุ้งแกะออกจากรูปเพราะว่าท่านให้มานะคะ พระอาจารย์เป็นด็อกเตอร์เลยนะคะ ท่านให้มานะคะ กรอบเนี่ยพี่กุ้งยังเอาออกเลยนะคะ แฟนคลับนี่นะคะ แล้วก็จะให้แฟนคลับที่น่ารักได้เห็นนะคะ ลักษณะนะคะ ลักษณะขององค์พระแท้นะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ เป็นองค์ที่สวยงามงดงามมากค่ะแฟนคลับ เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะแกะให้แฟนคลับได้ดูนะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะคะแฟนคลับนะเปืนพี่กุ้งมือข้างนึงอัดวิดีโอนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวดูข้างหลังนี่ข้างหน้านะคะ แฟนคลับ นี่นะคะ ชัดเจนไหมคะแฟนคลับนี่องค์ที่สวยงามมากเลยนะคะ นี่ล่ะค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะนี่จะมีเศียรของท่านบนยอดท่านนะคะก็จะสวยนะคะแล้วก็จะมีกรอบรอบนอกด้วยนะคะ กรอบรอบนอกเนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวาความหนาแน่นไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ตรงที่แขนท่านทั้งสองนี้ก็ไม่เท่ากันนะคะแล้วก็จะเป็นร่องลึกนะคะแฟนคลับส่วนใบหน้าของท่านนะคะก็จะคล้ายๆเหมือนอ่าลูกมะตูมนะคะพระพักหน้าของท่านนะคะก็จะคล้ายเหมือนลูกมะตูมนะคะนี่เห็นไหมคะ นะคะแล้วก็จะมีฐานนะคะฐานสวยงามนะคะแฟนคลับนี่เห็นไหมคะก็จะมีรอยรอยร้าวรอยแตกหน่อยนะคะรอยเป็นแบบนี้ละค่ะของแท้นะคะข้างๆนี่ก็จะรอยเรียบหน่อยนะคะแฟนคลับเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นสีขาวนะคะ นี่ค่ะพระธาตุนะคะเป็นเม็ดใสๆนะคะ นะคะผสมด้วยปูนนะคะเปลือกอ้อยก็มีนะคะแฟนคลับ แล้วก็เป็น เม็ดมวลสารนะคะที่ ทำพิธีขึ้นมานะคะแฟนคลับนี่นะคะ นี่นะคะให้แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านได้เห็นความ ใกล้ชิดของแท้แน่นอนนะคะ มันอยู่ที่เราศรัทธานะคะแฟนคลับนี่พี่กุ้งได้มานะคะด้วยพระอาจารย์แล้วก็ข้างหลังนะคะแฟนคลับเห็นไหมคะเป็นรอยแตกนะคะนี่แหละค่ะของแท้เลยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นรูปนะคะเป็นรอย หลุมนะคะร่องนะคะแบบธรรมชาติเป็นรอยหลุมร่องนะคะเห็นไหมคะ นี่นะคะ เป็นเนื้อว่านนะคะแฟนคลับผสมด้วยเนื้อว่านด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ พระสมเด็จวัดระฆังนี่ของแท้นะคะพี่กุ้งได้มาจากพระอาจารย์ระดับด็อกเตอร์เลยค่ะอยู่ที่บ้านฝางนะคะท่านมาที่ร้านและท่านก็มอบให้นะคะ ให้โยมกุ้งนะคะได้ ไว้ปกปักรักษาคุ้มครองนะคะนี่ค่ะ พี่กุ้งก็ไม่เคยมีนะคะแฟนคลับเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะที่ได้ได้บุญได้บารมีนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ยคนเราที่จะได้มาเนี่ยไม่ธรรมดานะคะแฟนคลับมันถือศีลสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะแล้วก็ลักษณะของท่านนะคะเป็น แบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นร่องลึกนะคะร่องลึกแล้วก็แขนซ้ายแขนขวาท่านก็ไม่เท่ากันนะคะจะมีเล็กมีใหญ่นะคะส่วนฐานนี่ก็ สวยงดงามนะคะ แล้วก็จะมีสีด้วยนะคะแฟนคลับเป็น เนื้อว่านแล้วก็ส่วนมากก็จะผสมนะคะ ผสมผสานนะคะ กับผงขาวด้วยนะคะ ผงเกี่ยวกับไอ เม็ดมวลทรายนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นชนิดผงด้วยนะคะ เนี่ยจะมีซุ้มด้วยนะคะ แฟนคลับเห็นไหมคะ ซุ้มนะคะ เนี่ยซุ้มนะคะ แล้วก็จะเป็นเสียนของท่านก็จะติดตรงที่ซุ้มเลยนะคะ นี่ค่ะ ซุ้มนะคะ แล้วก็จะมีเล็กมีใหญ่นะคะ เป็นเส้นพิมพ์นะคะ คมชัดนะคะ ส่วนมากก็จะมีช่างช่างหลวงที่มีความสามารถแกะสลักนะคะ แม่พิมพ์นะคะ ที่สวยงามนะคะ บล็อกหินนะคะ เป็นเส้นเกรดนะคะ นี่ค่ะ มีความละเอียดนะคะ อย่างมากเลยนะคะ นี่ ให้เห็นเลยค่ะแฟนคลับ เป็นของแท้แน่นอน เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะไปทำกรอบนะคะ ทำกรอบขึ้นกรอบทองเลยนะคะ ช่วงนี้ทองราคาลงนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งจะไปทำกรอบขึ้นแล้วก็ถวาย พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ที่องค์ที่สวยที่สุดเลย สวยมากๆเลยนะคะ แฟนคลับ นี่ค่ะ พี่กุ้งได้ก็เลยมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่พี่กุ้งได้มานะคะ เพราะพี่กุ้งหมั่นถือศีลสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำนะคะ นี่นะคะ ให้เห็นเลยนะคะ แฟนคลับ นี่ ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ แล้วก็พระพักตร์ท่านนะคะ แฟนคลับนี่พี่กุ้งพยายามซูมเข้าไปเห็นไหมคะพระพักตร์หน้าของท่านจะคล้ายลูกมะตูมนะคะ แล้วก็มีเส้นจะมีเส้นที่คอนะคะ แฟนคลับเห็นไหมคะ เส้นที่คอของท่านก็จะมีเส้นนะคะ แล้วก็ ของพระเครื่องนะคะ จะมีเส้นที่คอของพระเครื่องสมเด็จวัดระฆังนะคะ เนื้อพระสมเด็จก็จะมีเม็ดแดงนะคะ นะคะ แล้วก็เป็น เป็นพระทุ่งเศรษฐีนะคะ ผสมเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็เม็ดขาวๆนะคะ ก็จะเรียกเรียกว่าเม็ดตุ๊บตับนะคะ หรือ ผงนวลสวรรค์นะคะ ผงนวลสวรรค์นะคะ แล้วก็จะมีเศษไม้นะคะ อยู่ในมวลสารนะคะ แล้วก็จะมีรอยแบบธรรมชาติขรุขระหน่อยนะคะ แฟนคลับ นี่แหละค่ะ จะเป็นของพระระฆังนะคะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังแท้เลยนะคะ แฟนคลับ แล้วก็พี่กุ้งก็จะมาบอกนะคะ เป็นคำกรในการที่เรานะคะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ อดีตเป็นเหตุนะคะ อดีตที่ผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้ ปล่อยให้ผ่านไป ปัจจุบันเป็นผล ปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้เราเลือกได้ ปัจจุบันเป็นเหตุ ปัจจุบันคือโอกาสทองสำหรับผู้มีปัญญาที่จะทำความดี อนาคตเป็นผลและแสวงหาความสุขได้ในทุก สถานการณ์นะคะ แฟนคลับนะนี่คือเป็นสุภาษิตนะคะของพระสมเด็จวัดระฆังนะคะที่ท่านให้เรามีการปล่อยวางในรูปร่างหน้าตาฐานะความเป็นอยู่บริวารและสิ่งแวดล้อมในการที่เราจะอยู่ในสังคมนี้การเสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาและทุกข์ต่างๆที่มากระทบสิ่งเหล่านี้เรากำหนดไม่ได้เหมือนกับลมฟ้าอากาศมันเป็นไปธรรมชาติเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันนะคะ ขอให้เรายึดทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็เหมือนเงาติดตามตัวของเรานะคะจงเชื่อกฎแห่งกรรมเชื่อว่ากรรมมีจริงชาติก่อนก็มีจริงปัจจุบันมีจริงอนาคตก็มีจริงนะคะแฟนคลับนะแม้ว่าเราจะไม่ชอบชีวิตของเราที่เป็นอยู่แต่มันก็มีสิทธิ์ของมันที่จะเป็นไปอย่างนั้นตามเหตุปัจจัยนะคะ เรื่องที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ควรจะเป็นอย่างนั้นและจะต้องเป็นอย่างนี้ชีวิตที่เรามีประสบการณ์อยู่ขณะนี้สมบูรณ์ที่สุดแล้วสมบูรณ์ด้วยเหตุผลสมบูรณ์ตามเหตุปัจจัยของมันเสมอนะคะ เรามีกรรม เป็นแดนเกิดนะคะแฟนคลับชีวิตของเราเราเป็นผู้กำหนดเองถึงแม้ว่าเราจะพอใจหรือไม่พอใจในชีวิตของเราก็ตามเราจะต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของเราให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่ใช่ว่าลูกทำให้เราทุกข์สามีภรรยาทำให้เราเป็นทุกข์พ่อแม่ของเราสังคมประประเทศชาติหรือแม้แต่พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้กำหนดชีวิตของเราและไม่ได้ทำให้เราทุกข์เรานั่นแหละตนเองนั่นแหละกำหนดชีวิตของเราเองกรรมของเราในอดีตเป็นผู้กำหนดชีวิตของเราเองในปัจจุบันและกรรมของเราในปัจจุบันก็จะกำหนดชีวิตของเราในวันข้างหน้าหรือในอนาคตนะคะแฟนคลับ การมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญสุขและทุกข์ที่มากระทบต่อตัวเราทั้งหมดล้วนเป็นมรดกแห่งกรรมของเราเองทั้งสิ้นนะคะนี่ก็คือ เป็นคำสั่งสอนนะคะพระสมเด็จนะคะวัดระฆังนะคะ ขอให้ทุกท่านยึดหลักการนะคะให้มีความ สุขนะคะมาเริ่มต้นนะคะใกล้จะปีใหม่ด้วยกันแล้วคิด คิดถูกพูดถูกทำถูกแล้วเราจะมีความสุขได้ในทุกสถานการณ์แล้วก็แต่งตัวให้ดีอะไรอะไรมันก็ไม่แน่อย่าดีใจอย่าเสียใจจงรักให้พอดีอย่ารักมากไปอย่ารักน้อยไปให้พอดีแห่งความรักนะคะแฟนคลับนะนี่แหละค่ะพระสมเด็จนะคะพระสมเด็จวัดระฆังท่านก็มีสุภาษิตสั่งสอนให้ทุกท่านนะคะ ได้รู้บุญกลัวบาปนะคะ นี่คือของแท้แน่นอนนะคะ เดี๋ยวพี่กุ้งก็จะไปใส่กรอบทองนะคะ เพื่อเป็นบุญบารมีแก่พี่กุ้งเองค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะ คนไหนที่เป็นเซียนพระก็น่าจะรู้นะคะ ว่าอันไหนของแท้ของปลอมสำหรับพี่กุ้งนะคะ ได้มาก็ของแท้ทั้งนั้นแหละค่ะแฟนคลับนะ อยู่ที่เราศรัทธาและก็ศรัทธาแล้วก็ต้องเชื่อด้วยนะคะ เชื่อแล้วต้องศรัทธาทุกอย่างจะสำเร็จ และมีฤทธิ์มีเดชด้วยตัวของเรามันถือศีลสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ สิ่งดีๆจะเข้ามาหาเรานะเจ้าค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ สวยงามมากนะคะ แฟนคลับนะเห็นใกล้ๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาสาธุใครที่มีพระสมเด็จวัดระฆังของแท้องค์ที่สวยที่สุด ทุกท่านก็คงจะมีนะคะ ขอทุกท่านหมั่นถือศีลภาวนาปฏิบัติในสิ่งที่ดี แล้วสิ่งดีๆจะมาหาท่านในเร็ววันนะคะ ชีวิตเราก็จะมีแต่ความสุขนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ นี่ของแท้เป็นอย่างนี้ค่ะแฟนคลับ ให้เห็นชัดเจนวันนี้พี่กุ้งก็อัดคลิปลงวิดีโอเลยนะคะ ให้เห็นความใกล้ชิดเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ข้างหลังก็จะมีขรุขระนะคะ ก็จะเป็น อ่า นี่ค่ะ ปลูกเสกมาจากวัดเลยนะคะ รุ่นแรกเลยนะคะ แฟนคลับ ขอให้ทุกท่านอนุโมทนาสาธุ อันนี้ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยนะคะ สาธุ